สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกๆท่านครับ วันนี้พบกับเต่านินจานะฮะในรายการเป็นปากเป็นเสียง ช่วงเช้านะเพราะว่ามีเรื่องนะดีๆจะมาเล่าให้ฟัง นะคงใช้เวลาไม่นานนะฮะ สำหรับวันนี้นะฮะวันที่สิบมิถุนายนสองห้าหกห้านะครับ ทางท่านสสสุธาประทีปณ ถลาง รองประธานกรรมาธิการการปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบสภาผู้แทนราษฎรสสภูเก็ตเขตหนึ่งนะฮะ ที่ได้ทำงานทุ่มเทเพื่อพี่น้องชาวไทย และก็พี่น้องชาติพันธุ์ทุกชาติพันธุ์นะฮะ วันนี้ยังประชุมสภาอยู่นะครับ คาดว่าพรุ่งนี้หรือไม่ก็เย็นนี้นะฮะทางท่านสสสุธาก็คงจะขึ้นมาที่ภาคเหนือ นะครับเพื่อมารับเอกสาร ในกรณีที่ มีพ่อแม่พี่น้องส่งโปรไฟล์ นะ เพื่อที่จะสมัครเป็นสมาชิกของพรรคพลังประชารัฐนะในภาคเหนือ ที่ผมได้รวบรวมไว้ประมาณสิบจังหวัดนะครับ เพื่อที่จะลงสสต่อไปในอนาคตอันไม่ไกลนี้และจะเป็นทีมงาน ในการทำงานร่วมกัน ในการลงไปพื้นที่นะเพื่อที่จะรับเรื่องราวร้องทุกข์ร้องเรียน ไปดูปัญหาความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบ ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องชาวไทยหรือพี่น้องชาติพันธุ์ทุกชาติพันธุ์นะครับ และเรื่องทั้งหมดนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะทางรัฐบาลก็จะได้ดำเนินการดูแลแก้ไข ทีนี้นะหากจะถามว่า เอาแล้วที่ผ่านมา สองสาม ปีทำไมไม่ทำนะตอนนี้เหลือช่วงปีสุดท้าย ใกล้ที่จะหมดวาระทำไมถึงถึงต้องเพิ่งมาทำนะมันแน่นอนฮะจะต้องมีคำถามแบบนี้ ก็อยากจะเรียนให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชน และก็พ่อแม่พี่น้องทุกชาติพันธุ์ได้รับทราบว่า ในอดีตที่ผ่านมานั้นเนี่ยนะ สองสาม ปีที่ผ่านมานะไม่ว่าจะเป็นพระท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี หรือคณะรัฐบาลก็ตามเนี่ยหรือพรรคพลังประชารัฐเองนะครับ ก็พยายามที่จะ วางตัวบุคคลนะฮะให้ดูแลแก้ไขปัญหาให้กับพ่อแม่พี่น้องในภาคเหนือ นะซึ่งเป็นใครก็น่าจะรับรู้รับทราบกันด้วยดีนะครับ แต่ปรากฏว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาไม่มีการดำเนินการดูแลแก้ไขปัญหาให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชน มัวแต่ไปสร้างปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของความ เอาเรื่องส่วนตัวนะเป็นหลัก แล้วก็พยายามรวบรวมสมัครพรรคพวกนะฮะ โดยการแจกลงแจกกล้วยอะไรอย่างที่เขาว่ากันนะครับ เพื่อที่จะล้มนะฮะรัฐบาลล้มพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา พ่อแม่พี่น้องประชาชนก็เลยเสียโอกาสนะในการที่จะได้รับการดูแลแก้ไขปัญหา นะครับให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนไปอย่างน่าเสียดาย นะครับนั่นคือเรื่องราวที่ผ่านมา ดังนั้นจากการที่ทางท่านสสสุธาประทีปนันทลางได้เดินงานตรงนี้มาเนี่ยนะในการช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชน ตลอดระยะเวลา สองถึงสาม ปีที่ผมเดินด้วยกับท่านนะครับ ผมในฐานะที่เป็นผู้ติดตามนะติดตามในฐานะสื่อ นะครับไม่ใช่ทีมงานท่านนะฮะไม่ใช่เลขาของท่าน แต่เราทำงานเข้าขากันด้วยดี ผมรักเคารพนับถือท่านนะฮะ ผมเรียกท่านคำว่านายได้อย่างเต็มปากเต็มคำก็เพราะว่าท่านติดดิน ท่านทำงานเพื่อพ่อแม่พี่น้องประชาชน และท่านไม่เคยรังเกียจนะฮะ และก็ไม่เคยมีปัญหา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่อยู่ที่กินที่หลับที่นอนนะฮะ ท่านมาสไตล์สไตล์แบบชาวบ้านท่านจึงได้ใจชาวบ้านและหลายเรื่องหลายราว นะครับที่เราได้ช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเดินเรื่องเรื่องบัตรของพ่อแม่พี่น้องชาติพันธุ์เรื่องการขอสัญชาตินะฮะ เรื่องการ นำไปสู่การ ได้สัญชาติของผู้ที่มีอายุเกินหกสิบปีและการขอต่างด้าวถาวร นะการยกเลิกบัตรแรงงานสิ่งต่างๆเหล่านี้ท่านสสสุธาประทีปนันทลางท่านได้ดำเนินการมาโดยตลอดร่วมกับทางเรา นะ ในฐานะมูลนิธิสกิดข่าวเต่านินจา นะครับ นอกจากนี้ก็การช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นทางภาคอีสานทางภาคตะวันตกและทางภาคเหนือนะไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องที่ทำกินอย่างที่อำเภอ วังเหนือจังหวัดลำปาง นะฮะ ที่อยู่อาศัยที่อยู่ในเขตป่าสงวนนะที่อำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปาง เรื่องที่ดินนะฮะเรื่องถูกโกง นะที่อำเภอแม่สาย นะครับ เรื่องแหล่งน้ำนะครับที่ถูกทอดทิ้งทั้งๆที่เป็นแหล่งน้ำ ในโครงการพระราชดำรินะของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าพ่อของแผ่นดินเรานะฮะ ท่านก็เข้าไปดำเนินการดูแลแก้ไข นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดผ้าป่า นะในการหาทุนเบื้องต้นนะครับให้กับทางวัดหนองดู ตำบลบ้านเรือนอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนนะครับ นอกจากนี้ก็มีงานอีกเยอะแยะมากมายที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนร้องเรียนมานะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความไม่ได้รับความเป็นธรรมถูกรังแก นะอบต นะอนุญาตการใช้พื้นที่โดยผิดกฎหมายอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ ท่านได้ทำมานับเป็นพันๆเรื่องนะครับไม่ใช่ว่าเรื่องสองเรื่อง นะครับนั่นคือผลงานของท่านสสสุธาประทีป ณ ถลางท่านลงทุกพื้นที่นะห่างไกล นะพื้นที่ห่างไกลปืนเที่ยง พื้นที่ที่ทางเจ้าหน้าที่ไม่อยากเข้าไป นะแต่ท่านก็ไปนะไปกับเราเนี่ยครับ ทุกงานเนี่ยนะฮะเราได้ไปสัมผัสด้วยตัวเองไม่ใช่ว่ามานั่งรับรายงานอยู่ในห้องแอร์ไม่ใช่ สไตล์ของท่านก็คือถึงลูกถึงคนนะฮะ เดินตามรอยพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าพ่อของแผ่นดินเรานะคือเข้าถึงเข้าใจพัฒนา นะครับเพราะฉะนั้นหลายเรื่องหลายราวนะที่ท่านดูแลแก้ไขปัญหาให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับ นี่คือการทำงานของสสที่เป็นจริง ไม่ใช่นั่งทำงานกันในห้องแอร์หรือนั่งทำงานกันอยู่แต่ในสภาไม่เคย ลงพื้นที่ช่วยเหลือดูแลพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ ในจังหวัดแม่ฮ่องสอนก็ไปช่วยเหลือดูแลของคณะครู นะสหกรณ์ครูที่มีการโกงกันหลายสิบล้าน นะรวมทั้งเรื่องของแหล่งน้ำพระราชทานที่บ้านโป่งเหล่านะตำบลอำเภอขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอน เรื่องของฝาย เรื่องของความเป็นธรรมนะที่ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ถูกรังแก นะรวมทั้ง ที่ ศูนย์ข่าวของเราที่อำเภอขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอน นะได้ถูกรังแกนะท่านได้เข้าไปดูแลแก้ไขปัญหาให้เป็นอย่างดีนะครับ ท่านเปรียบเสมือนประหนึ่งตัวแทนของพรรคพลังประชารัฐ ท่านเปรียบประหนึ่งตัวแทนของพระท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี นะที่ทำงานเข้าหาพ่อแม่พี่น้อง จนหลายพื้นที่ที่เขา บอกได้เลยนะครับว่า เมื่อเราเข้าไปเนี่ยนะฮะ ถ้าพูดถึงพรรคพลังประชารัฐเขาไม่เอาครับเขาไม่เอาฮะ เขาบอกเลยโอ้ยพรรคนี้นะนะมาหลอกลวงอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะครับ แต่พอเราอธิบายความเขาเข้าใจ ว่าที่ผ่านมานั้นเนี่ยนะฮะ เราเดินงานคนละด้านนะในการช่วยเหลือ ไม่ใช่ว่าเพิ่งมาทำทำมาโดยตลอดระยะเวลา สองถึงสาม ปีแต่คนที่มีอำนาจมีสิทธิ์นะตามคำสั่งของพรรคตาม การมอบหมายอำนาจนะจากพระท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเขาไม่ทำฮะ ขนาดให้ให้เป็นถึงตำแหน่งรอง รัฐมนตรีช่วยนะครับแต่เขาก็ไม่ทำ นะ ดังนั้นเนี่ยนะฮะ รัฐบาลนี้ได้ทำงานมาอย่างมากมายผลงานมีเยอะแยะมากมายนะหลายคนออกมาการันตีได้ นะครับ เดี๋ยวเราจะให้ฟังจากดอกเตอร์เอกรินทร์นะครับว่า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านมีผลงานมากมายอย่างไรบ้าง ที่นักการเมืองพรรคการเมืองทำไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้าในกรุงเทพมหานคร นะคนกรุงเทพเนี่ยนะฮะต้องขอบคุณท่าน ไม่ใช่ไป ด้อยค่าท่าน นะครับอย่าไปเอาเรื่องของการ เลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะแล้วก็มา ด้อยค่าท่านนะครับ ต้องดูจากความเป็นจริงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางมอเตอร์เวย์สายอีสานไม่ว่าจะเป็นทางรถไฟรางคู่ ไม่ว่าจะเป็นถนนหนทางต่างๆเนี่ยท่านทำมาเยอะแยะมากมาย นะท่านดูแลแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของโควิด นะฮะ ตลอดระยะเวลา สองถึงสาม ปีที่โควิดระบาดท่านก็กู้เงินมาก็จริงนะฮะแล้วท่านก็ช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนในโครงการไทยชนะโครงการคนละครึ่ง นะบัตรสวัสดิการนะเพิ่มเงินให้กับผู้สูงอายุถ้าณเวลานั้นไม่มีเงินตรงนี้มาช่วย support เนี่ยถามว่าพ่อแม่พี่น้องประชาชนจะอยู่อย่างไรณเวลานี้หลายคนบอกว่าประชาชนกำลังจะอดตายแล้วนะจริงๆไม่ใช่หรอกครับ บ้านเรายังมีกุ้งหอยปูปลาหากินได้ถ้าเรารู้จักประหยัดรู้จักอดออมนะครับ ก็ดีกว่าทุกๆรัฐบาลที่เป็นนักการเมือง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นนักการเมือง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะฮะเงินจำนวนนี้นะมันก็อาจจะไม่ได้เพราะครั้งหนึ่งเราเคยเกิดการระบาดของโรค ไข้หวัดนกนะฮะเราก็ไม่ได้อะไรเลยสักบาท นะครับ และที่สำคัญเนี่ยนะฮะเราสังเกตได้นะครับจากการสร้างสนามบินสุวรรณภูมิมีปัญหาตั้งแต่เรื่องของ ทรายถมที่ นะแบ่งกันเป็นพรรคเป็นพวกคนนั้นไปคนนี้ไปต้องเป็นพวกเขาทั้งนั้น นะครับ ในที่สุดก็แพงกว่าที่ กำหนดการไว้ นะครับ ดังนั้นการไม่ทุจริตนะไม่ว่าในกรณีใดๆเนี่ยนะจึงทำให้รัฐบาลนี้แปดปีทำให้กับประเทศชาตินี้ได้เยอะแยะมากมาย นะณเวลานี้พ่อแม่พี่น้องประชาชนก็ได้รับการช่วยเหลือดูแลแก้ไขพอสมควร นะครับ จริงอยู่นะราคาน้ำมันแพงราคาพืชผลทางการเกษตรถามว่าตอนนี้ดีไม่ดีฮะ นะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็ต้องดูนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น ในภาวะสงครามที่รัสเซียกับยูเครนรบพุ่งกันเนี่ยนะฮะ สหรัฐอเมริกาก็วุ่นวายไปทั่วโลกนะครับมันก็เลยทำให้เกิดภาวะน้ำมันแพง นะมีการกักตุนไม่ใช่กักตุนนะมีการคว่ำบาตรอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น นะมันก็เลยทำให้เกิดภาวะน้ำมันแพงหลายประเทศรอบบ้านเรานะขาดแคลนน้ำมันแล้ว นะครับไม่ว่าจะเป็นพม่าลาวเขมรเวียดนามนะครับ นะปากีสถานนี่ถึงขนาดล่มสลาย นะแต่ว่าประเทศไทยเรายังมีน้ำมันถึงว่ามันจะขยับขึ้นมาทีละเล็กละน้อย ก็ยังพอที่จะประคับประคองได้ที่ถามว่าแพงไหมแพงครับเราต้องยอมรับแต่ถามว่าเรายังมีน้ำมันอยู่ไหมมี นะฮะเรายังพอเติมอยู่ได้ไหมได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ ต้องมองจากความเป็นจริงนะฮะอย่าไปเชื่อนะฮะพรรคการเมืองที่ไม่ทำอะไรเลย แล้วจ้องจะล้มรัฐบาลเพียงอย่างเดียวอย่างกรณีที่จะมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยนะฮะ ก็จ้องจะทำลายอย่างเดียวถามว่าไอ้พรรคการเมืองพวกนี้สสพวกนี้เนี่ยวันวันหนึ่งทำอะไรวันวันหนึ่งคิดอะไร นะและไอ้สื่อบางพวกบางกลุ่มเนี่ยนะฮะสื่อโซเชียลเนี่ย วันวันหนึ่งคิดอะไรคิดแต่จะทำลายชาติบ้านเมืองคิดแต่ทำอย่างไรก็ได้ที่จะล้มรัฐบาลเพื่อที่ตนเองจะได้กลับมามีอำนาจทีนี้มันต้องมองย้อนหลังกลับไปว่าในอดีตที่ผ่านมาก็พวกคุณนั่นแหละเป็นผู้บริหารชาติบ้านเมืองแล้วเกิดอะไรขึ้นเกิดการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายนะเสื้อเหลืองเสื้อแดงเกิดการรบราฆ่าฟันกันพ่อแม่พี่น้องประชาชนบาดเจ็บล้มตายแล้วเขาเหล่านั้นได้อะไรถูกทอดทิ้งเหมือนหมา ผมคนหนึ่งที่เป็นเสื้อแดงลำปางและกล้าพูดเลยครับว่าผมเนี่ยต้นกำเนิดเสื้อแดงด้วยซ้ำ นะเมื่อก่อนเสื้อแดงไม่มีสีนะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะพ่อแม่พี่น้องประชาชนก็ต้องพิจารณาเอาว่าเราจะยอมถูกหลอกต่อไปนะหรือจะทำให้บ้านเมืองมันค่อยๆดีขึ้นประคับประคอง ถ้าณเวลานี้นะครับเราไม่มีทหาร นะฮะบ้านเมืองเราจะใครจะปกป้องตชดดูแลตามชายแดน นะเหน็ดเหนื่อยห่างลูกห่างเมียห่างพ่อห่างแม่ห่างญาติพี่น้อง นอนกอดปืนกลางป่าเขาลำเนาไพร นะฮะทนเปียกทนหนาวทนหิวทนทุกอย่าง แต่สสบางคนไปด้อยค่า นะพี่น้องข้าราชการทำงานมาอย่างเหน็ดเหนื่อยกว่าจะได้อายุราชการยี่สิบห้าปีเนี่ยนะต้องสอบเข้า นะพันคนเอาสิบคนหมื่นคนเอาร้อยคนอย่างเงี้ย นะฮะไม่เหมือนพวกท่านนะเอาเงินแจกชาวบ้านไม่กี่บาทแล้วก็ได้มาเป็นสสแล้วก็พากันโกงบ้านกินเมือง นะแล้วเงินเดือนก็เยอะนะแล้วก็มีสวัสดิการ มีบำเหน็จบำนาญด้วยเพราะฉะนั้นยกเลิกบำเหน็จบำนาญของสสสวกันก่อนก่อนที่จะไปยกเลิกบำเหน็จบำนาญของข้าราชการบำนาญ นะสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับท่านที่เคารพครับ ที่ผมอยากจะบอกกล่าว เพราะฉะนั้นณเวลานี้เนี่ยนะฮะพี่น้องชาติพันธุ์ไม่ต้องไม่ต้องตกใจไม่ต้องกลัวนะครับภายในเดือนนี้ทุกอย่างจะเรียบร้อยนะแล้วก็จะนำไปสู่การ ได้ถ่ายบัตรถ่ายใบอย่างแน่นอน สำหรับคนที่ยื่นเรื่องแล้วนะครับก็ไม่มีปัญหา แล้วก็คนที่อายุเกินหกสิบปี นะแล้วก็ที่ยื่นขอ สัญชาติใหม่ นะทุกอย่างจะสำเร็จเสร็จสิ้นภายในปีนี้อย่างแน่นอน เพราะตอนนี้รัฐบาลรู้เข้าใจ นะครับแต่คนทำงานไม่มี นะ นี่คือสิ่งที่ทางท่านสสสุธาท่านทำแล้วก็พณท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่าน นะฮะ ไฟเขียวมาโดยตลอด รวมทั้งกระทรวงมหาดไทยแต่ตอนนี้มันติดอยู่ที่กระทรวงแรงงานเท่านั้นแต่ก็คาดว่า ทางท่านสสสุธาประทีป ณ ถลางและก็ท่านลุงป้อมนะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ก็คงจะเคลียร์ปัญหาตรงนี้ได้จบภายในเดือนนี้อย่างแน่นอนนะคงจะไม่มีปัญหาอะไร นี่คืองานที่เรากำลังจะเดินกันต่อไปและจากนี้ไปนะฮะ เราก็จะเดินงานกันต่อลงพื้นที่รับเรื่องราวร้องทุกข์ร้องเรียนจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทยที่ได้รับผลกระทบเพราะเราทำอยู่แล้วนะฮะเราก็จะทำต่อไปนะครับ เพื่อที่จะนำไปสู่การแก้ไขปัญหาให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชน นะครับทั้งหมดเนี่ยคือผลงาน นะโดยการนำถ้าจะพูดกันชัดๆก็คือโดยการนำวิธีการ การเข้าหาพ่อแม่พี่น้องประชาชนจากท่านสสสุธาประทีป ณ ถลาง ซึ่งตอนนี้ก็มีหลายคนพยายามที่จะทำแต่ไม่รู้วิธีการและก็ไม่เข้าใจ นะคืออย่างน้อย พรรคพลังประชารัฐก็ยังเป็นรัฐบาลเพราะฉะนั้นการแก้ไขปัญหามันก็จะง่ายขึ้นและก็รวดเร็วมากขึ้น นี่คือสิ่งที่เรามุ่งมั่นปรารถนาและสิ่งที่เราพยายามที่จะเดินต่อไปนะครับ ผมไม่ใช่สมาชิกพรรคนะฮะไม่ใช่ คนของพรรคแต่ผมในฐานะประชาชนคนหนึ่งในฐานะมูลนิธิคนหนึ่งที่นำเรื่องราวไปเสนอ ต่อท่านสสสุธาและได้รับการแก้ไขปัญหานะครับ เราไม่ได้ชมไม่ได้เชียร์พรรคพลังประชารัฐหรือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแต่เราพูดจากความจริงๆไม่โกหกตอแหลเราไม่ใช่สื่อมวลโจรนะที่จะไปรับเงินโจรแล้วก็มาด่าใครนะทั้งๆที่รู้ว่าความจริงคืออะไร นะครับเช่นไปรับเงินจากกลุ่ม เอ็น จี โอ <coughs> กลุ่มนิด แล้วก็เอามาด้อยค่าประเทศไทย นะมาจ้างคนออกมาเพื่อที่จะล้มล้างสถาบัน เราไม่ใช่สื่อที่เลวระยำขนาดนั้นนะครับ และเราก็ไม่ใช่เสือกมวลโจรนะเที่ยวเสือกไปทุกเรื่อง เรื่องที่รู้บ้างไม่รู้บ้างเสือกแม่งทุกเรื่องไม่ใช่ เราจะเสือกเป็นบางเรื่องถ้าอะไรก็ตามที่เกิดผลกระทบกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนแน่นอนฮะกระผมเต่านินจาออกมาเสือกแน่ นะครับ และที่สำคัญนะฮะ สื่อมวลชนเนี่ยมีน้อย นะครับมันก็เลยทำให้บ้านเมืองเนี่ยนะฮะเกิดความวุ่นวายจากสื่อโกหกตอแหลมีเยอะแยะมากมายนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับว่า พระท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและคณะรัฐบาลเนี่ยนะตั้งแต่คสช.มาจนถึงรัฐบาลปัจจุบันเนี่ย ได้สร้างผลงานเยอะแยะมากมาย แต่ที่ผมติติงมาโดยตลอดนะก็คือ <coughs> ด้อย การประชาสัมพันธ์ ด้อยการโฆษณานะเกี่ยวกับเรื่องของผลงานรัฐบาล ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่า มี กรมประชาสัมพันธ์อยู่ในมือมีสื่ออยู่ในมือนะแต่ก็ ไม่เห็นมีใครที่จะลงพื้นที่ไปสอบถามพ่อแม่พี่น้องประชาชน นะเกี่ยวเรื่องความทุกข์ยากความต้องการความลำบากต่างๆเหล่านี้เพื่อที่จะนำมาให้รัฐบาลดูแลแก้ไขปัญหาหรือนำเอาผลงานแต่ละชิ้นแต่ละอันที่เป็นรูปธรรม เช่นรถไฟฟ้าแปดสาย นะในกรุงเทพมหานครว่ามีความเป็นไปเป็นมาอย่างไร นะเส้นทางมอเตอร์เวย์สายภาคอีสานถนนหนทางทั่วประเทศที่มีการ สร้างและขยับขยาย นะรวมทั้งการช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนในช่วงโควิดระบาด ว่าทำไมต้องกู้เงินมาช่วยถ้าไม่ช่วยมันจะเป็นอย่างไรสิ่งต่างๆเหล่านี้นะที่ผมตำหนิติติงพระท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาว่า ท่านมีทีมงานที่ใช้ไม่ได้ฮะหลอยถ้วยห่วย นะฮะ เพราะผลงานดีๆท่านไม่นำเสนอครับ แต่ผลงานไม่ดีปล่อยให้คนอื่นเขาออกมาจี้มาชัยมาด่ามาว่านะฮะ ข่าวเท็จทั้งนั้น ท่านก็ยังนั่งเฉยอยู่ <coughs> ผมไม่เข้าใจฮะ รัฐมนตรีกระทรวง ไอ ซี ที ทำไมไม่มีการตรวจสอบว่าข่าวนั้นข่าวเท็จข่าวปลอมหรือเปล่าแล้วก็ดำเนินการให้เป็นไปตามรูปแบบของกฎหมายนะ ก็ขนาดต่างประเทศเนี่ย นะ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าผมหาภาพเจอเดี๋ยวจะตอบต่อคลิปนี้ให้ดูนะครับว่าแค่เขาไปขวางรถของประธานาธิบดีโจไบเดน นะถูกจับถูกทุ่มถูก กวาดล้างอย่างเต็มที่แต่คนไทย บังอาจถึงขนาดไปขวางขบวนรถเสด็จ ขององค์พระประมุขของไทยแต่ก็ยังไม่มีการดำเนินการจัดการอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดอย่างไรประเทศไทยไทยเราไม่ต้องกลัวหรอกครับนะ คนเหล่านี้กวาดล้างได้กวาดล้าง เพราะฉะนั้นประมุขทุกคนต้องมีกฎหมายคุ้มครองดูแลแม้แต่หมายังมีกฎหมายดูแลเลยเราลองไปเตะสิครับเราติดคุกนะทั้งๆที่มาขี้มาเยี่ยวใส่หน้าบ้านเราเนี่ย นะเพราะฉะนั้นองค์พระประมุขของเราหรือประมุขของชาติหรือนายกรัฐมนตรีของเราก็ต้องมีกฎหมายคุ้มครอง นะครับ เพราะฉะนั้นคนเหล่านี้นะครับท่านปฏิรูปได้ปฏิรูปกำจัดได้กำจัด นะเราทำให้บ้านเมืองสงบเราไม่ต้องการโจรในคราบของนักการเมืองในคราบของสสที่ออกมาปู้ยี่ปู้ยำ นะประเทศชาติของตัวเองอย่างพวกสสที่พยายามจะ ล้มรัฐบาลพยายามที่จะออกมา ไม่ไว้วางใจพยายามที่จะใส่ร้ายป้ายสีแล้วโดนตอบกลับเป็นไงฮะออกมาแก้ตัวเป็นพลวันว่าคำพูดนี้ไม่ต้องการที่จะไปพูดถึงขนาดนั้นอย่างนั้นอย่างนี้ นะของของสสบางคนของหัวหน้าพรรคการเมืองบางพรรคที่ไปด้วยค่า นะข้าราชการบำนาญที่ไปด้วยค่าตชดคนเหล่านี้มีสมองต่ำกว่าควายต่ำกว่าหมาขี้เรื้อนข้างถนนเพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องประชาชนต้องจับตาดูเอานะฮะ นะครับ เราเสนอเราบอกนะผลงานของพลเอกประยุทธ์ในขณะเดียวกันเราก็ตำหนิติติงนะครับว่าการทำงานของท่านดีแต่ริ้วล้อใช้ไม่ได้ครับใช้ไม่ได้เลยที่แวดล้อมนะครับ คนดีๆก็มีพยายามบอกพยายามนั่นท่านก็ไม่ฟังเพราะงั้นท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านต้องฟังคนอื่นเขาบ้าง ถ้าไม่ฟังนะฮะปัญหามันก็จะเป็นอยู่อย่างนี้และก็แก้ลำบาก นะฮะ มาถึงณเวลานี้เนี่ย นะครับท่านต้องฟังต้องเข้าถึงประชาชนนะออกเยี่ยมเยียนประชาชนให้มากที่สุดนะครับไม่ใช่ปัดไปปัดมานะและโดยเฉพาะอย่างยิ่งการประชาสัมพันธ์ของหน่วยงานของท่านเองเนี่ยผมไม่เห็นมีใครทำเลย นะฮะ เรามีกรมประชาสัมพันธ์ นะมีทีวีช่อง เอ็น บี ที เนี่ยช่องสิบเอ็ดเนี่ยนะทั่วประเทศ มีสถานีอสมททั่วประเทศ มีสถานีกรมประชาสัมพันธ์ทั่วประเทศไม่รู้ไปคุยเรื่องหาเหวอะไรกัน ไม่เห็นคุยเรื่องปัญหาความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องประชาชนไม่เคยพูดถึงผลงานของรัฐบาลไม่เคยเปิดช่องให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนได้เข้ามานะแสดงความคิดเห็นเพื่อที่จะมาช่วยกันดูแลแก้ไขปัญหาไม่มีฮะ มีแต่เอานักวิชากงนักวิชาการบ้าบอหาเหวอะไรไม่รู้มาออกกันถามว่าได้อะไรฮะ ได้อะไรครับ เสียเงินจ้างพนักงานที่เป็นข้าราชการเสียค่าน้ำค่าไฟค่าอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะมากมายแต่สิ่งที่น่าจะพูดสิ่งที่น่าจะทำกลับไม่พูดไม่ทำ นี่คือความเสียหายของพระท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผมออกมาเตือนด้วยความหวังดีนะไม่ได้มีเจตนาร้ายต่อใครทั้งสิ้น ไม่ว่าจากฝ่ายค้านเองหรือรัฐบาล ถ้าฝ่ายค้านค้านในสิ่งที่ถูกที่ควรถ้าฝ่ายค้านลงพื้นที่เก็บข้อมูลความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องประชาชนแล้วไปเสนอให้กับรัฐบาลดูแลแก้ไขถ้ารัฐบาลไม่แก้ไขนั่นแหละท่านเอายกมาเป็น ปึ้งๆเลยนะแล้วเอามาอภิปรายในสภาคุณได้ใจประชาชนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ถ้ารัฐบาลเขาดูแลแก้ไขตามที่คุณได้นำเรื่องราวมาเสนอคุณก็ได้หน้าคุณก็ได้ฐานเสียงนะ รัฐบาลก็ได้ความชื่นชม นะเพราะฉะนั้นอย่าอิจฉาใครเพียงเพื่อตัวเองเพราะฝ่ายค้านที่ผ่านมาเนี่ยจนถึงวันนี้นะครับแล้วก็อีกไม่กี่วันจะอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ย ไม่มีผลงานเลยผมบอกได้เลยครับอย่างจังหวัดลำปาง ไม่มีสสพลังประชารัฐเลย ประชาชนเดือดร้อนแต่ทำไมได้รับการดูแลแก้ไขจากสสพลังประชารัฐที่ชื่อสุธาประทีป ณ ถลางเพราะท่านเป็นรองประธานกรรมาธิการนี่แค่ตำแหน่งเล็กๆนะแค่รองประธานกรรมาธิการถ้าเกิดเป็นรัฐมนตรีช่วยกระทรวงใดกระทรวงหนึ่งมันจะช่วยชาวบ้านได้มากน้อยแค่ไหนรัฐบาลก็ต้องเก็บเอาไปคิดด้วย นะครับเพราะงั้นวันนี้ฝากถึงพระท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาด้วยความเคารพนะไม่ได้คิดทำลาย แต่ชี้แนะแนวทางแล้วหาทางออกร่วมกัน นะในการที่จะทำงานเพื่อบ้านเพื่อเมืองนะครับเราเองเป็นนักข่าวจนๆเราเองเป็นมูลนิธิจนๆนะแต่เราก็ตะเกียกตะกาย หาสิ่งของ ที่จะช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องเท่าที่เราจะสามารถทำได้นะครับนี่คือความมุ่งมั่นตั้งใจของเราและนี่คือการนำเอาเรื่องจริงมาเสนอนะ และจากนี้ไปไปดูครับ ว่าท่านดอกเตอร์เอกรินทร์ พูดถึงพลเอกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและรัฐบาลนี้ว่าอย่างไร และจากนั้นนะครับถ้าเทปยังมีอยู่ไปดูเรื่องของการปราบปรามการขัดขวางขบวนการของผู้นำประเทศในสหรัฐอเมริกาที่อ้างว่าเป็นประชาธิปไตยจ๋าเนี่ยเขาทำกันรุนแรง ขนาดไหนอย่างไรไปดูกันครับ
ดรเอกลินครับเอ่อ บิ๊กตู่เนี่ยลุงตู่ที่เรารู้จักเนี่ยประยุทธ์เนี่ย เขามีความดียังไงบ้างดรไหนพูดให้ผมฟังหน่อยฮะ
อ๋อความดีของลุงตู่เนี่ยนะเขาเป็นคนดีนะ
ครับ
เออไม่คนดีไม่อยู่ถึงแปดปีหรอก
โอ้โห
เพราะว่าทุกคนเนี่ยการบริหารบ้านเมืองต้องมีความดีความไม่ดีกันไปไป
อืม
ถามว่าในกรุงเทพมหานครเนี่ย รถไฟฟ้าแปดสายเก้าสายสิบสายเนี่ย
อ่า
รัฐบาลหน้าไหนใครสร้างได้มั้ง
ทำไม่ได้ใช่ไหม
นักการเมืองหน้าไหนว่าเก่งแสนไม่เก่งก็สร้างไม่ได้
ทำไม่ได้
เพราะอะไรวะ ทะเลาะกันเรื่องผลประโยชน์ อันนี้ไม่มีผลประโยชน์ เขาก็สร้างจะเสร็จจะเสร็จอยู่แล้ว ชาวกรุงเทพและ ประเทศไทยต้องภูมิใจกันเถอะเราได้นายกกันมา
ต้องชื่นชมเขา
ต้องชื่นชมเขาบ้าง
เพราะว่าเขาสร้าง
เขาเขาสร้างทำดีประเทศเอเอเอไปด่าเขาด่าเขาด่าเขาและแล้วคนที่พูดเขาน่ะต้องมองตัวเองว่าตัวเองดีหรือเปล่า
รถรถไฟฟ้าได้ เออ
คนเราในสังคมคุณต้องมองตัวเองก่อน
แล้ว ทางยกระดับที่เขาทำนครราชสีมาก็
นครราชสีมาไม่เพราะท่านเลย
เออ
คนอื่นทำได้ไม่หน้าไหนนักการเมืองหน้าไหนอ่ะที่พูดเสนอหน้าว่าตัวเองทำเป็นทำเป็นอ่ะ ฮะ
ทำไม่ได้
เถียงกับเอกรินได้เลย
น่า พูดกล้องทำ
คุณจะทำอะไรคุณต้องดูด้วยว่าจะไปว่าผู้นำอ่ะ ผู้นำคุณต้องเคารพซึ่งกันและกันถ้าประเทศไหนไม่เคารพผู้นำประเทศนั้นบาลายหมดแหละคุณดูตัวอย่าง
คนลุก
แต่ละประเทศคุณไม่เห็นเหรอ
อืม
เพราะอะไรดูดูตัวอย่างอะไรนะ รัสเซียกันน่ะเพราะว่าผู้นำอ่ะ ไม่เชื่อฟัง ถามว่าประชาชนเขาอยากมีไหมเขาไม่อยากเป็นงี้หรอกแต่ธรรมชาติก็ต้องยอมรับของแพงอะไรคุณต้องยอมรับ ของทุกสิ่งทุกอย่างคุณต้องยอมรับซึ่งกันและกัน ถามว่าท่านนายกเราดีไหมดี
อ่า ดีครับ
มันต้องดีไม่ดีจะทำรถไฟฟ้าเสร็จเหรอคุณพิจารณาดูนักการแค่เซ็นสัญญายังจะตีกันเลยนี่เนี่ยผู้ว่ากับใครเนี่ย
อ่า อ่า
เนี่ยยัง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 เดือดร้อนเลยว่าอย่างงู้นอย่างนี้อย่างงู้นอย่างนี้คุณต้องความดีคุณต้องชื่นชมไม่ใช่เอไอไปด่าผู้นำไปด่าผู้นำไปด่าเรื่องอะไร
ใช่ อืม
ผมนั้นไม่เห็นด้วยนะ
ความดีเขาเยอะแยะมากมาย
ความดีเขาเยอะแยะได้ไม่ชมได้ไม่ชมไม่ของนิดเดียวเองเหมือนกับพวกคุณนั่นแหละ อู้จะเป็นจะตายเวลาเกลียดขนาดอู้ด่าไปหมดแหละ
แต่แค่นายกเขาเป็นคนอารมณ์ร้อนเฉย
เวลา อารมณ์ไม่ใช่อารมณ์แบบเรา นายกนะเป็นคนดีนะใครว่าไม่ดี
ๆได้
คุณพิจารณาดูว่า
ตรงไปตรงมา
ถ้าเป็นพรรคการเมืองอื่นนะจะทำเสร็จเลยแปดปีนะยังตียังไม่เสร็จเลย
ขณะนี้โลกออนไลน์ได้แชร์คลิปวิดีโอที่ระบุว่าเป็นเหตุการณ์เจ้าหน้าที่ตำรวจสหรัฐ วิ่งเข้าไปรวบตัวหญิงสาวที่บุกฝ่าเข้าไปประท้วงขวางขบวนรถของโจไบเดนผู้นำสหรัฐ โดยตำรวจนายดังกล่าวได้จับหญิงสาวผู้ประท้วงทุ่มลงกับพื้น ก่อนใส่กุญแจมืออย่างรวดเร็ว ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้ชาวเน็ตไทยบางส่วนได้นำมาเปรียบเทียบกับประเทศไทยอาทิเช่นบอกว่า ถ้าทำแบบนี้ในไทยขึ้นเทรนด์ทวิตแน่นอน นี่ไงหลักสากลที่ถูกต้อง คุณพี่ตำรวจไทยดูเอาเป็นตัวอย่างไว้ ที่ผ่านมาแค่อุ้มออกมันสุภาพไปค่ะ ต้องแบบนี้ถึงจะได้ผล คลิปนี้แสดงให้เห็นว่าต่างประเทศมีการปิดถนนสำหรับผู้นำและหลักสากลของประชาธิปไตยเขาชาร์จตัวกันแบบนี้เลย ที่นั่นมีกฎหมายคุ้มครองเจ้าหน้าที่ชัดเจนและมีการประกาศเตือนห้ามกีดขวางเจ้าหน้าที่จะไม่เสี่ยงกับการสูญเสียผู้นำประเทศโดยเด็ดขาด เพราะเคยพลาดมาแล้วในสมัย เจ เอฟ เค เพราะงั้นหน่วยพิเศษจะจัดหนักทันที ดูวิธีการจัดการตามมาตรฐานสากลของตำรวจสหรัฐ จับเป็นจับ ไม่มียึกยัก ไม่มีคิดมาก ไม่ต้องแคร์สื่อหรือแคร์โซเชียล เพราะยึดหลักความปลอดภัยของผู้นำประเทศต้องมาก่อน ถ้าเป็นพี่ไทยออกข่าว เจ็ดวันเจ็ดคืนทำร้ายประชาชน หรือบางความคิดเห็นที่บอกว่าเห็นสามกีบอยากได้แบบสากลสากล แบบเมกา น่าจะจัดให้เขาแบบนี้นะครับ
เป็นไงครับ แบบนี้ชัดเจนแล้วหรือยังครับพี่น้องชาวไทยที่เคารพ ว่าการที่จะ ไปด้อยค่าผู้นำของตนเอง และมีปฏิกิริยาในกรณีที่จะไปขวางขบวนรถผู้นำ หรือ สถาบัน ไทยต้องทำแบบนี้ นี่คือสากลครับ